อันนี้เป็นต้นกระเทียมนะคะ ต้นกระเทียมกินใบ ต้นกระเทียมกินใบจ้า นี่เพิ่งปลูก ยังไม่โตเลย แต่เต็มไปหมดเลยเนี่ย เต็มป่าไปหมดเลย เต็มสุดลูกหูลูกตาฝั่งโน้นก็เป็นข้าวโพด อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมกินใบจ้า เยอะเต็มไปหมดเลย ดูสวนเขากว้างใหญ่ไพศาล อันนี้เป็นสวนแถวหลังบ้านนะคะนี่ ดูรถเหลืองนนเขากำลังทำอะไรเนาะ อ๋อรดน้ำต้นไม้ รดน้ำผัก เพิ่งมารดนี่ ผักนู้นก็เป็นสวนผักนะ นู่น สวนผัก ป่าข้าวโพด แล้วก็มีรถ ทำสวน สุดลูกหูลูกตาเลย สวนเขาน่ะ วันนี้ได้มาเดินเล่น แถวสวนหลังบ้าน เต็มเลย วิวก็สวย ท้องฟ้าก็สวย เดี๋ยวไปเจอต้นแอปเปิลอีกแล้วข้างหน้า เนี่ยต้นแอปเปิลอีกแล้วนี่เต็มเลยนี่ก็ได้ แต่ลูกมันเล็กอันนี้ลูกมันเล็ก เยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมนี่ แดดส่อง ดูลูกมันเล็กๆนะ แต่ป่าข้างหลังนู่นก็เป็นป่าแอปเปิลนั่นแหละที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ นู่น ข้างหลังนู่นเป็นป่าแอปเปิล อันนี้ก็มีแอปเปิลอยู่ในสวน ต้นเดียวโดดๆ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องคุณยายกับ Winnie Story ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะหมุน 360 องศา หมุนดู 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 อันนี้ก็มีรถทำงานสีเหลือง รถก็มีรถให้น้ำ ดูสวยมาก ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องยาย Winnie Story จ้า สวัสดีค่ะ